สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด แจ้งสองข่าวจากธนาคารธกสให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบครับ ข่าวที่หนึ่งครับ วันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด เพจธกสบริการด้วยใจ ซึ่งเป็นเพจของธนาคารธกสครับ ได้ขึ้นข่าวว่า ลูกค้า บี เอ ซี Mobile อย่าลืมอัปเดตระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ เพื่อยกระดับความปลอดภัยในการทำธุรกรรม และสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ระบบ Android เวอร์ชันเก้า ขึ้นไป ระบบ iOS เวอร์ชันสิบสาม ขึ้นไป ตั้งแต่วันที่ หก กันยายนเป็นต้นไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธกสทุกสาขา Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ครับ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นลูกค้าธนาคารธกสนะครับ และใช้แอปธนาคาร ใช้แอป บี เอ ซี Mobile นะครับ ข่าวนี้ธนาคารธกสเขาบอกว่าผู้ใช้แอป บี เอ ซี Mobile ของธนาคารธกสนะครับ ถ้าท่านใดใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android นะครับ ต้องอัปเดตระบบ Android ให้เป็นเวอร์ชันเก้า ขึ้นไปนะครับ และก็ถ้าใครใช้โทรศัพท์มือถือระบบ iOS ต้องอัปเดตเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันสิบสาม ขึ้นไป จึงจะรองรับการใช้งานแอป บี เอ ซี Mobile ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ตั้งแต่วันที่ หก กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ถ้าใครไม่อัปเดต Android เป็นเวอร์ชันเก้า นะครับ ใครใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android นะครับ ถ้าใครใช้โทรศัพท์มือถือระบบ iOS ถ้าไม่อัปเดตเป็นเวอร์ชันสิบสาม ขึ้นไป วันที่ หก กันยายนเนี่ยจะเข้าใช้งานแอป บี เอ ซี Mobile ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องอัปเดต แต่ว่าเท่าที่เราเข้าใจนะครับ ตอนนี้ Android เนี่ยถ้าอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดมันจะสูงกว่า มันจะสูงกว่าเวอร์ชันเก้า นะครับ ในขณะที่ iOS เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดมันจะสูงกว่าเวอร์ชันสิบสาม อยู่แล้ว ก็ถ้าใครอัปเดตเวอร์ชันโทรศัพท์ไม่เป็นนะครับ ก็ให้ร้านขายโทรศัพท์ทำให้นะครับ อัปเดตเวอร์ชันโทรศัพท์นะครับ จึงจะรองรับแอป บี เอ ซี Mobile นะครับ ข่าวที่สองครับ อันนี้ธนาคารธกสนะครับ เพจธกส บี เอ ซี Thailand ก็เป็นอีกเพจหนึ่งของธนาคารธกสเช่นเดียวกันขึ้นข่าวแจ้งว่าธกสแจ้งปิดปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด เวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น เสาร์ที่ ยี่สิบสาม ก็คือคืนวันนี้แหละครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะ เลยหกทุ่มของคืนวันนี้ไปหนึ่งชั่วโมงก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว ตีหนึ่งไปถึงแปดโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ นี่หยุดนะครับ เขามีการหยุด เดี๋ยวหยุดสามอย่าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ วันต่อไปวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด ก็มีการหยุดเหมือนกันตีหนึ่งถึงแปดโมงเช้านะครับ คือช่วงเวลาดังกล่าวของวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตีหนึ่งถึงแปดโมงเช้านะครับ ไม่สามารถธนาคารธกสไม่สามารถให้บริการธุรกรรมด้านการเงินของธนาคารได้ ก็มีแอป บี เอ ซี Mobile นะครับ แอป บี เอ ซี Mobile นะ ตามวันเวลาที่โชว์ในหน้าจอนี่นะครับ แอป บี เอ ซี Mobile ปิดปรับปรุงนะครับ แล้วก็บริการโอนเงินพร้อมเพย์ ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ผ่านเครื่องฝากเงินอัตโนมัติ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็บริการ Banking Agent นะครับ Banking Agent ก็คือฝากเงินนอก ฝากถอนเงินนอกสถานที่ที่ มี ห้างร้านต่างๆ หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสนี่ให้บริการธกสนั่นแหละครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับในช่วง ตีหนึ่งถึงแปดโมงเช้า คืนวันนี้นะครับ คืนวันนี้ตีหนึ่ง ยี่สิบสามสิงหาถึงแปดโมงเช้ายี่สิบสามสิงหา แล้วพอคืนวันที่ยี่สิบสามสิงหาเลยหกทุ่มไปตีหนึ่งมันก็เป็นยี่สิบสี่สิงหาถึงแปดโมงเช้ายี่สิบสี่สิงหานะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้สามอย่างดังกล่าวมานี่ครับ เพราะเขาปิดปรับปรุงนะครับ ทั้งหมดคือสองข่าวธกสยี่สิบสองสิงหาคมสองห้าหกแปดนำมาบอกมากล่าวกันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ